ขอเลื่อนไปก่อนนะคะ อะไรอ่ะ แคนเซิลงานบ่อยมาก เป็นไรอ่ะช่วงนี้อ่ะ โอ๊ย ก็หล่อนไม่เลิศไง
ผู้ไล่ชุยโทรมา ฮัลโหลเตง หมายความว่าไงอ่ะ เอ้า เมียจับได้ อะไรอ่ะเอาแล้วเขาอ่ะ โอ๊ยบ้าเอ้ย
ก็หล่อนมันไม่สวยไง
โอ้ยพวกมึง ช่วงเนี้ยกูหน้าดำหน้าหมองมากเลยอะราศีไม่จับเลยเหมือนคนโดนของเลยว่ะ
มึงไม่ได้บอกค่ะ ผิวเป็นแบบนี้อยู่แล้วปะ
ไม่ใช่นะมึง เวลากูอยู่คนเดียวว่ะกูรู้สึกเหมือนมีเงาตะคุ่มตะคุ่มข้างหลังกูยังไงก็ไม่รู้ว่ะ
หรือเราจะหาหมอดูแบบจึ้งๆเลยอ่ะแม่
โอ้ว่ะ
ที่ไหนอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องหรอกพี่
หนังว่าวะอยู่
บ้าไม่พูดอ่ะ
โอ้ อีห่า
ไม่ใช่แค่จะบอกว่าเขาสามารถดูดวงได้ในแอปพลิเคชันแล้วนะพี่
หรอ
นี่จ้า Horoworld จากการโทรดูดวง 1900 ที่เก่าแก่ที่สุดกว่า 25 ปี วันนี้มีมาเป็นแอปแล้วจ้า รวมหมอดูแบบเป๊ะปังไว้มากที่สุด ได้รับการการันตีจากสมาคมโหราศาสตร์ทุกคน รองรับการดูดวงได้ 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย ฟีเจอร์โคตรเยอะ เช็คได้ทุกอย่างตั้งแต่เกิดยันตาย ตั้งชื่อ เลขศาสตร์ ลายเซ็น และสุดล้ำสแกนใบหน้าดูโหงวเฮ้ง ติดตามฟีเจอร์ที่น่าสนใจได้อีกเพียบ ต้องที่นี่เลย Horoworld ที่สุดของแอปดูดวง รักพัง งานร่วง หน้าหมองราศีไม่จับ ก็สามารถเช็คดวงได้เลยจากแอปพลิเคชันนี้ Horoworld
ตรวจดวงแก้ดวง
เพิ่มแต้มบุญ
กระโดดไปเลยสิคะ ทุกเรื่องพยากรณ์ครบจบที่ Horoworld แล้วอย่าลืมไปโหลดเพื่อความเป๊ะความปังกันเยอะๆนะ รับรองเล่นกันเพลิน